ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะทุกคน มากินอันอาหารเย็นนำกันเด้อบัดนี้ เอา โอ้ย ถ่ายรูปคือกันบัดนี้พี่น้อง เห็นบ่ อันมีบางคนน่ะว่ายายบล เวลากินฝรั่งเขาไม่พูดไม่กินนั่นนู่นนี่นั่น มันก็ต่างกันอยู่ดอก ฝรั่งก็ได้ เออ พ่อใหญ่ลาวก็มักอันนั้นคือกัน ก็เล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ถ่ายนั่นถ่ายนี่คือกันนั่นล่ะ มีดราม่า ดราม่าเรื่องกิน ดราม่าในเรื่องเว้า ดราม่าใน โอ้ หลายๆ อย่าง คืออยากว่าให้เฮาหั่นนะ อยากว่าให้เฮาหั่นนะทุกคน แนวกินก็มีหยังมื้อนี้ มีทอด มีอัน เขาเอิ้นอิหยังก่อนนะลิง อัน อาหารทะเล ชุบแป้งทอด มีปลา มีกุ้ง มีปู อันนี้เป็นผัดไทยของเรา ผัดไทยของยายบลเป็นยำขนมจีนซีฟู้ด แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ บัดนี้อันว่าสิเอาแฮมเบอร์เกอร์ เพิ่นบ่กินอาหารบ้านเพิ่นโดนแล้ว บ่กินจักเทื่อ ยายบลก็เลยว่า อยู่กินบ่แฮมเบอร์เกอร์น่ะ มันถูกๆ หนึ่ง สามชั้น จักอีหยังแน่น่ะ 130 บาท เออ ฉันกินก็ได้ซั่น เพิ่นว่า หามันแซ่บ เพิ่นว่า บัดไปสั่งเขาผัด ออเดอร์ยาวตั้งว่าเก้าคน 10 คน ก็เลยบ่ถ่าซ้ำ ก็เลยมาเอาอันนี้ มาเอาผัดไทย ผัดไทยเพิ่นว่าอยากกินหอย ใส่หอยใส่กุ้ง เอาผัดหอยผัดเบิด มันไปเดิกเนาะ มัน 3 ทุ่มกว่าแล้วเด้พี่น้องนะ ตอนนี้มัน 3 ทุ่มกว่าแล้ว 3 ทุ่มกว่าแล้ว โอเค นี่ตัวน้อยๆ อยู่นี่
Yep.
Small crab. Yeah, you see? I tell you looking <laughs> ปูตัวน้อยๆ แหมนี่แหม แหม ตัวน้อยๆ นี่แหม คือกันกับมันเลียนอยู่นี่เด้นี่แหม แหม ก็ทอดทั้งกาบเลยตัวเนี่ย ทอดแบบใดล่ะ ทอดกรอบทั้งกาบเลยนี่ อ้าว มันแซ่บเลยล่ะจ้ะนี่
Nice.
นี่จิ้มน้ำจิ้ม อ่ะ น้ำจิ้ม ก็มากิน มื้ออื่นสิพาไปกินนั่น บุฟเฟ่ต์หมูกระทะอยู่ บุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดหมูกระทะอยู่มื้ออื่นเนี่ย ไปขอนแก่นหมูกระทะ คือสิไปปักหลักดีบ่วะ เมื่อวานนี่ 5,000 กว่า สองคน สามเมนู สามเมนู แล้วก็น้ำปั่น แล้วก็ร้านเสวยนั่นล่ะ ด็อกเตอร์ เอา มากุ้งกินลงไป กลับมาค่ำพี่น้อง กลับมาจั่งว่าเดิก กลับมาเกือบ 2 ทุ่ม รถมันติด ไปไส บ่สิไปล่องแพ ไปล่องแพแล้วก็ไปขี่รถ ATV ไปเบิ่งเต่า ไปเบิ่งลิง ไปชมถ้ำ วัดอิหยังก่อ วัดอรุณอิหยังวะ พังงาพุ้นน่ะ ไปแต่ 6 โมง 7 โมงเช้า ทั้งเมื่อย ทั้งเมื่อย ทั้งม่วน ไปล่องแพ ก็ไปลองท่อเบิ่ง <laughs> น้ำใสใสพี่น้อง น้ำใส น้ำเย็นแฮง ไปน้ำตก น้ำตกกับน้ำตกมาแฮงอะ ไปกินข้าวอยู่น้ำตกอะ โรงอาหารเขา บอกให้เอาช้อนนี่ว่าเนี่ย ง่ายกว่า นี่สิ ส่วนมากฝรั่งบ่ค่อยคีบไม้ตะเกียบเป็นนะ เพราะฉะนั้นคีบเป็น บ่หิวปานใดแล้ว กินกล้วยเล็บมือนาง ซื้อกล้วยมาตั้งแต่วัดอรุณน่ะ 50 บาท สองหวีพี่น้อง เอาหวีงอมๆ นี่กินมาจนสิเบิดแล้วนี่ หอมเหนียว กินก็ติดใจบัดนี้ ไปล่องแพก็ได้รูปมาอีก สิเก็บใส่กระเป๋าลากให้ลาวเมือบ้านเบิดล่ะ ไปตกเบ็ดก็ได้ อันขี่รถนั่นเขาก็เฮ็ดให้คือกัน 300 มีแต่ 300 มีไปตกปลานั่นล่ะ 100 เดียว อันนี้ก็ 300 เขาเฮ็ดรูปให้น่ะ เขาปริ้นออกให้น่ะ โทรศัพท์เจ้าของมือก็อยากปริ้นเอาก็ได้ตั๊ว กินบ่เบิดเด้นี่ เพราะใครหิวเนาะ ชวนลงไปก็ไปนำลาวซื่อ สองอย่าง เขาทอดอีปูทั้งกระดอง เอามันกรอบๆ กระดองมันบางๆ แต่เนื้อปูหยังมันตัวน้อย เวลากินข้าวอย่าพูด ประจำ คันเว้า คันให้เขามาเบิ่งแบบยายบุญแบบเนี้ย ฝรั่งอังกฤษเมืองผู้ดี เขากินเขาไม่ชอบ อาหารคาปากเขาไม่พูด เอ้า เขาบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ เขาบ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วก็บ่เว้าเด้อ บ่อยากฟัง บ่อยากเบิ่งแบบนี้ อยากขวางหูขวางตา อีหนึ่งว่า เคี้ยวข้าวเสียงดังเหมือนคนแก่ อีห่าหนึ่ง อีโตซี่นั่นน่ะ ยายบุญบอกไปเลยเด้ อีที่มันว่ายายบุญการละคร การละครดีๆ น่ะ มื้อนี้มันก็มาว่าอีกคือเก่า ก็เลยบล็อกแม่มันซ้ำดอก มันว่า เขาว่าให้ยายบุญว่า เวลากินข้าวอย่าพูด มันเสียมารยาท อาหารในปาก อย่าพูดอีหยังอะน่ะ บัดนี้ยายบุญก็เลยว่า โอ้ย อย่าโลกสวยหลาย อันนี้ยังมาเฮ็ดคลิป ก็ยังมาเฮ็ดคลิป เข้าใจในคำว่าเฮ็ดคลิป บ่แม่นว่ามานั่งกิน รักษามารยาท ก็โลกสวยหลาย บัดนี้มีหนึ่งเขามาว่าอีกว่า เขาไม่ได้โลกสวยนะยาย เขาเตือน เขาบอกดี ก็บอกดีนั่นล่ะ คันกูว่าเฮ็ดคลิป กูก็บ่เว้าดอก คันกูเฮ็ดคลิป กูก็เอาทั้งกินทั้งเว้าล่ะ มันจั่งสิฮู้เรื่อง เออ บัดนี้มันยังหาหูหาตาก็เข้ามาเป็นทีม บัดนี้อีนั่นก็เข้ามาอีก บัดนี้ว่า หัวล้อ ส่งสติกเกอร์ อันกดสติกเกอร์หัวล้อน่ะเป็น 50 โตพุ้นละ บัดนี้ก็ว่า นี่คือชีวิตจริงของนาง ไม่ใช่การละคร สันดานจั่งซั้นจั่งซี้ มันว่าไปเนาะ ว่ายายบลว่ากูสิเอามันไว้อิหยังเลยห่านี่แหมวะคันเฮาด่ามันจั่งใดมันก็บ่เครียดเด้มันสันดานหยาบอีหลีสันดานแบบอยากบูลลี่คนนะ อยากว่าให้คนนะ เห็นเฮาเฮ็ดอิหยังก็มาว่าเห็นเฮาเฮ็ดอิหยังก็มาว่า หวานเมื่อก่อนนี่ก็บอกอีนางที่มันว่าสมใจคักเนาะได้ผัวฝรั่งนั่นน่ะ บอกอีนั่นน่ะบอกไปแล้ว ก็มีมาเรื่อยๆล่ะพวกปรสิต พวกอัน หาบุหรี่คน สั่งเฮาแต่หังเบิ่งนะ เบิ่งแล้วก็ว่านะ เพื่ออิหยังสิเนี่ยบ่ว่า ว่าเขารับบ่ได้ ว่าฝรั่งเขารับบ่ได้ทั้งกินทั้งเว้าเสียมารยาท ฝรั่งอังกฤษน่ะเขาผู้ดีโอ๊ยอยู่กับพญบิวกับอังกฤษนั่นล่ะฮู้เบิดนั่นล่ะ อย่าว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์ ก็จักสิว่าจั่งใด แหมเสียงหยำเจ้าคือหยำได้วะ โอเค
Mm. Too much, but
มันน่ะโพด
work my way through.
อ้วน ต้องขึ้นแล้ว มา2 อาทิตย์อ้วนขึ้นแล้ว มื้ออื่นบ่ไปไกลดอกมื้ออื่นบอกแล้วมื้ออื่นบ่ต้องบุกไปทางไหนเด้อซั้นดอก ไปเล่นน้ำทะเลมาเล่นน้ำอยู่สาแล้วก็ค่ำมาสิพาไปกินบุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดก็เลยบ้าง โอเค คันบ่บอกไว้บ่ได้พี่น้อง จองนี่ จอบเดี๋ยวสิบุก ตะละบอนไกลใครแน่ นั่งรถ2-3 ชั่วโมงพุ่น ไปกลับก็ได้เมื่อย เช้าพากันอาบน้ำลูกอาบน้ำแต่เช้า รถเขาก็เจ้าก็มาหับตรงเวลาเป๊ะเด้พวกรถรับรถอันรถรับนักท่องเที่ยวนะ มาบุกกลับไปช่วยหยังเหรอ มาถ่ารถ โอ้ย ไปกินมากกับเผ็ด ตื่นอยู่บ้านตื่นสวยๆ Tomorrow morning
Mm-hmm.
not wake up early นะ I not wake early นะ
No.
นะ I wake up late นะ
Wait.
tomorrow
No.
Relax.
Yeah, relax. If you wake up early, go back to sleep.
มื้อใดก็
That's what I do.
มื้อ <laughs> เดี๋ยวสุวังไปไป last night I die <laughs> kill my friend, kill my friend in YouTube <laughs> last night I
So you had a cocktail and a beer and got quite drunk. She was very giggly, laughing, very funny. You should see her drunk. She's very funny.
<laughs> แต่อย่างหัวได้เพื่อนพี่น้องไปม่วนเนาะม่วนก็แต่ก็บ่ได้ฟิวขาดดอกยายบลบ่ใครยายบลบ่ต้องว่าบ่ใครล่ะบ่ใครดื่มล่ะบ่ดื่มแม่นบ่ตั้งแต่สมัยอยู่กับพ่อใหญ่บิวสมัยอยู่กับเพื่อนๆก็โอเคอยู่ก็คือโดนๆจะเป็นสปายนิดนึงหรือบ่ก็สมิเกลนิดนึงจังซี้เบียร์นี่ก็สิได้แหน่นิดหน่อยอันนี้ตั้งแต่ผัดอยู่กับพ่อใหญ่บิวเนาะยายบลก็นิดหน่อยนั่นล่ะบัดนี้มีมื้อนั้นเลาให้ยายบลนั่นกินสปายเป็นหมู่เราไปซื้อสปายมาไว้แล้วก็ว่าอยู่ไปเอามากินสปายมากินเป็นเพื่อนฉันนะบัดนี้ยายบลกินแล้วยายบลเหมือนกับมึนๆน่ะเข้าไปนอนเราก็เลยเอาโทรศัพท์น่ะก้มลงไปสิไปเสียบปลั๊กมันอยู่หัวเตียงหัวยายบลน่ะหน้าผากนี่ก็เลยไปโขกกับขอบเตียงบ่แม่นขอบเตียงมันเป็นไม้หัวเตียงอ่ะมันแข็งอ่ะหัวแตกหัวแตกว่าได้พี่วิวแล้วเห็นแล้วเลยว่าโอ้ยูดังติว่าซั่นยูเมาแม่นบ่โอ้ต่อไปฉันสิบ่ให้ยูกินอีกแล้วยูอย่ากินเด้อคันยูเมาเซากินว่าซั่นแล้วพวกก็เซากินมาแต่พุ่นล่ะแต่ว่าเวลาไปงานไปหยังกับเพื่อนๆจังซี่ก็นิดน้อยน่ะได้ไปนั่งบาร์นั่งหยังกับทั้งพวกนางบัวกับพวกนะสมิเกลได้อยู่หรือว่าเป็นสปายได้อยู่ขวดนึงนี่ก็คือแบบว่าเบิดคืนจังซี่นะ <laughs> บัดนี้มื้อคืนนี่สมิเกลขวดนึงบัดนี้ชุดแรกเนาะชุดแรกไปสั่งอยู่บาร์นั่นล่ะบาร์ที่พาเฮ็ดคลิปนั่นล่ะชุดแรกพ่อใหญ่เป็นผู้จ่าย550 ปานี้ชุดสอง ปลาเราเป็นผู้ใจปลา น้อง นาดา เป็นผู้ใจ ยายบลก็เลยสั่ง ค็อกอะไรนะค็อกเทล
Cocktail, yeah, pina colada.
ค็อกเทล เออ
Pina colada.
เออวันนี้มันก็แซ่บแม่นบ่ ก็แซ่บ
Rum. No wonder she.
<laughs> เออก็แซ่บบัดนี้ก็กินไปกินมากินไปก็ว่าเต้นไปเต้นไปเออก็มึนๆแหน่จักหน่อยล่ะก็บ่ถึงกับว่าเมา ไปใหญ่ก็หัวหลอกก็พากันเต้นเด้ออกไปเต้นอัน นานเวทีเขาหมดเด้เมื่อคืนนี่ กับนาดา เทิงเฮ็ดคลิปเทิงให้หยังม่วนม่วนกันเลยล่ะ ไปใหญ่ก็นั่งแล้วก็บ่ลุกออกดอกแล้วก็บ่ลุกออกจากโต๊ะดอกแล้วก็นั่งโยกนั่งเต้นอยู่นั่นล่ะกับป้าก็ได้ป้าก็มักม่วน อันนี้ ก็เลยว่าโอ๊ยนาดาก็เลยว่า 4 ทุ่มครึ่งเนาะ 4 ทุ่มครึ่งก็เลยว่าพี่ต้องกลับไปนอนแล้วนะพรุ่งนี้พี่ต้องตื่นแต่เช้าพากันไปล่องแพว่าซั่นก็เลยพากันออกมาก็เลยพากัน ออกมาก็แยกย้ายกัน ถึงบอกมา นั่งตุกๆมาห้อง มาบ้าน <laughs> พ่อใหญ่ก็ว่า อยู่เมาบ่ บ่ฉันบ่เมาฉันเมาน้อยเดียวแล้วก็ว่าดอกมันขึ้น A little bit a little bit drunk a little bit เอาอีกแล้วกินอิ่มแล้วก็ตบท้องตบใส่อีกแล้ว
It's full.
อ้วนตัวกินหลายเนาะ บอกเลยว่าอยู่กับพ่อใหญ่เนี่ย <coughs> อยู่กับพ่อใหญ่เนี่ยแล้ว กันเองอีหลีแล้วแบบว่า คือยายบลบ่ได้อันเคินวางใดล่ะ บ่ได้ระวังบ่ได้แบบว่าปรับตัวบ่ได้อิหยังเลย คือคุยกันแบบใด อยู่ในโทรศัพท์อะวิดีโอคอลคุยกันแบบใดเว้ากันแบบใดมาเจอกันตัวเป็นๆก็คือเก่า 8 เดือน 9 เดือน 8-9 เดือนที่คุยกัน เราที่ฮู้นิสัยใจคอกันในการเว้ากัน ทะเล่นทะลึ่งอิหยังจั่งซี้ แล้วพอมาเจอกันจริงๆก็เป็นคือจังนั่นล่ะ เออแล้วก็ว่าฉันโชคดี โชคดีฉันเป็นฝรั่งที่โชคดี ที่ได้เจอเธอได้เจอ you แล้วว่า ก็บ่รู้ละ ปากหวานปากบ่หวานเฮาก็บ่รู้ละ แต่ ณ ตอนนี้มันจั่งซี้ เฮาก็จั่งซี้ล่ะ แม่นบ่ ก็บ่ต้องไปอิหยังมากมายดอก คนที่ดราม่า คนที่ยากแทนก็อย่ายากแทนยายบลเถาะเด้อ ถ้ามันไม่ใช่คู่น่ะ แม่นเฮาสิปรับตัว แม่นเฮาสิเฮ็ดดีปานใด มันก็บ่ถืกใจมันดอก มันก็มีแนวติแนวว่าเฮาคือเก่านั่นล่ะ มันก็มีแนวเป็นข้ออ้างเลิกราเฮาคือเก่านั่นล่ะ มิฉะนั้นแล้วเฮาก็จงทำใจเผื่อไว้ อย่ารักใคร อย่ารักใคร อย่าหลงใหลจนแบบบ่ลืมหูลืมตา ฮักตัวเองนั่นล่ะ เวลาพลาดมามันจะได้ไม่เจ็บ ยายบลเซาเจ็บแล้วเด้อทุกคน ยายบลบ่ได้อ่อนซ้อนเด้อ เลิกก็เลิก เลิกกูก็หาใหม่แม่งคือเก่า หาจนกว่ากูจะได้ถืกผู้ถืกใจผู้มันมักกูพุ้น ยายบลคิดว่านะ มันบ่ทันได้ 60 70 กูบ่ย้านดอก คิดว่านะ <laughs> แม่นบ่พี่น้องว่า คนที่ยากหาคนยากนำเฮา ฝรั่งเขาบ่มักแบบนั้น ฝรั่งเขาบ่มักแบบนี้ บ่มักก็บ่มักตั๋ว บ่มักมันสิบินมาหากู หาสแต็กแม่มันหยัง ฮู้จักนิสัยกูอยู่ แนวใดก็เว้าสู่กันฟังเบิดอยู่ บอกเลยว่ายายบลน่ะเป็นตัวของตัวเอง อีหลี เขาก็บ่ได้ปรับอิหยังนักหนา เขาก็บ่ได้ปรับโตเขาเข้าหาเฮาเด้ล่ะ เขาเป็นจั่งใดเขาก็เป็นจั่งซั้น เฮาเป็นจั่งใดเฮาก็เป็นจั่งซั้นคือ บ่เบิดจักคน พ่อใหญ่ก็บ่เบิด เอาล่ะพี่น้อง เอา บ๊ายบาย อาบน้ำนอนบัดนี้